บอกให้มันเอา GTB ไปให้ใช่ไหมพี่
เนยตั้มมันมีคนมาขอเข้าแก๊งอ่ะ ชื่อขวดอ่ะสาวบางโพมาบอกว่าจบนี่มันจะยุบอ่ะ
ใช่เหรอ
ได้พี่เนี่ยผมติดต่อให้ได้เลย
นั่นแหละ แต่ว่ามันติงตองหน่อย ผมว่า
อีสายฟ้านี่วันนี้เขามาสภามาฟังไอ้เหี้ยอะไรบ้างวะนอกจากคุยกับหญิงเนี่ยเดี๋ยวกูตีแม่งเดียว
จริง
คือมึงแหลม
ไม่ก็พี่ผมอ่ะไม่ก็พี่ผมแค่ take care เฉยๆครับ
ไม่มึงตีกูปะ
ไม่อยากตีครับพี่แจ็คผมกลัวแล้วพี่
ไม่เอามาตี
ตีเรื่องอะไร
โชคดีนะครับพี่ฟ้าเดี๋ยวไปก่อนนะครับพี่ชาย
เดินมาตีกู
งั้นเดี๋ยวเจอกันนะครับพี่ฟ้าครับคุยกันให้เสร็จก่อนก็ได้ครับพี่ฟ้า
ยาวสวัสดีครับพี่ ไม่พี่แจ็คพี่อยากตีผมขอของเล่นได้ไหมล่ะพี่ชาย
ของเฮียอะไรป่ะมึงมี 500M นี่ 500M ไม่ใช่หรอ 300M
แล้วพี่
300M นี่
พี่ผมพูดตรงๆนะถ้าผมมี 500M จริงๆอ่ะผมเข้าประมูลอ่ะผมกวาดเรียบแล้ว พี่เห็นแก๊งผมเข้าประมูลปะ
มึงไม่อยู่หรือเปล่ามึงไม่ตื่นหรือเปล่า
ไม่ใช่ไม่ตื่น ไม่ใช่ไม่ตื่นเงินไม่มีครับพี่ชาย
เอาของมึงเยอะนี่กูได้ข่าวนี่ฮะ
ของก็ไม่มีครับพี่ชาย
โอ้ยเฮียหวยแม่งจะตีแม่งไปเสียตลอดเลยว่ะเดี๋ยวได้ตีแม่งจริงอ่ะ
พี่ก็ตีกับ SMD ว่ะ
เอ้า
พี่ไม่ตีกับ SMD อ่ะ
มันไม่ตีกับกูไง
ใช่เหรอ
มึงไปถามมันจะไปตีกูปะล่ะ
ถามให้กัน
เดี๋ยวถามเดี๋ยวข้างหลังเดี๋ยวถามเฮีย
โอเคพี่โอเคพี่
เอาถาม
พี่ให้ผมถามตอนไหนบอกพี่เดี๋ยวผมถามให้โอเคปะ
นี่ถ่ายหลุยถ่ายหลุยก็ได้
ไอ้หลุยพี่แจ็คเขาบอก SMD ไม่กล้าตีเขาไม่กล้าตีเขาหรอ
โอ้ยก็พี่แจ็คก็พูดเล่นไปพี่
พูดเล่นไงพูดเล่นไง แล้วเวลาหลุยน้อง
ครับพี่
ครับ
พี่แต่อันนี้ผมไม่ได้จะยุให้พี่ตีกันนะผมแค่อยากรู้เฉย
โอ้โหไอ้ฟ้า
พี่ฟ้า
มันอยากถามเองนะอันนี้
กับผมอ่ะเดี๋ยว
มันถามเองนะไอ้หลุยนี่มันถามพี่เองนะ
พี่แจ็คเดี๋ยวผมกับพี่ฟ้าเดี๋ยวต้องมีอะไร
ได้เอาก่อนเลยน้องเดี๋ยวพี่ช้อน
ให้เด็กหยามเกินป้า
นี่หลุยพี่ถามหน่อยว่า
GG
ไอฮิโรชิไป airdrop ลูกไหน
ลูกหนึ่ง
ลูกหนึ่ง
ได้ไม่ชอบอะไรชอบมึนมาตอนหนึ่งเดี๋ยว
นั่นแหละ
ผมรู้เลยพี่อาร์วันแถบสั่งแน่เลย
ฮัลโหล
กูอยู่รอบแข่ง
พี่แจ็คครับพี่มานี่นะครับมีอะไรจะคุยได้ครับพี่
ฟ้าระดับฟ้าแล้วฟ้าต้องคุมลูกสามแล้ว
อะไรอีกหลุยเอ้ยหลุยเอ้าหลุยพอน้องไอ้สัตว์หลุยพอหลุยใหญ่เฮียหลุย
ลูกสามอะไรพี่เกต
จริงแอนต้องคุมเองต้องคุมลูกสามแล้วเพราะลูกหนึ่ง
แก๊ง
พี่อยากคุยกับ
เต็มตลอดมันเปลืองของ
ถูกต้องพี่คุยกับ SMD พี่จะไม่ไปลูกหนึ่ง SMD ก็จะไม่มาลูกพี่แต่ถ้าฟ้าไปลูกนั้นทีลูกนี้ที
มึงโดนคู่นะ
โดนคู่
ไม่พี่ตอนนี้อารมณ์แบบเหมือนพี่แบบกำลังนั่งปั่นสล็อตอยู่อะแล้วแบบ รอลุ้นอยู่ว่าแจ็คพอตตกที่ใครอะไรประมาณ
อ๋อมึงจะบอกมึงแจ็คพอตว่างั้น
เดี๋ยวก็รู้ว่า
อ๋อโอเค
คูณสองมันเป็นยังไง
โอเค
ไม่แต่แจ็คพอตนี้สล็อตไม่แตกนะแต่ว่าการเป็นว่า
แก๊งก็น่าจะแตก
พี่ฟ้าเดี๋ยวต้องไปคุยกับพี่หมึกหน่อยพี่หมึกเลยมีอะไรคุยด้วยครับพี่ฟ้า
อ๋อโอเคเนาะ
ครับครับพี่
ต้นบอกมึงเคลียร์ไอ้แก๊งยิงรถให้จบก่อนก็ได้เนาะ
ไอ้ก็ว่าอุ้ยอู้แป๊บนึง
ฟ้าสมมุตินะสมมุตินะพี่ถามหน่อย ถ้า SMD มันตีเองอ่ะเองพร้อมปะตอนเนี้ย
มึงไหว
ให้เลือกระหว่าง SMD กับ Double Head เองจะตีใคร
มึเชื่อกูปะ มึงไหว
ถ้าจะตีจริงๆอ่ะ
จะตีอะไรมันยังไปเช่ารถวันละแสนอยู่เลยเหี้ยฟ้าเนี่ย
ใช่พี่ก็นั่นน่ะพี่ก็รู้พี่จะมาตีผมทำไมนั่นแหละ
มึงไม่กล้าตีมึงไม่กล้าตีไง
พี่ก็ถาม
ไม่ให้เดาไง ให้ทายไงว่าอยากรู้ไงว่าฟ้าอยากเอาใครขาวหรือดำ
ถ้าพี่ให้เลือกนะ ระหว่าง SMD กับ dmh นะผมเลือกสาวบางโพพี่
มันจะแตกอยู่แล้วไอ้สัตว์
มันจะแตกแล้วมันโทรมาหากูอยู่เนี่ยมันบอกจบนี่มันก็จะยุบแล้วเนี่ย
เอามายุบใหม่อ่ะ
ไม่รู้มัน
หัวแก๊งดูดกัญชาอยู่
พี่40แพ้30อ่ะ
มันบอกกูว่าอะไรวะมันบอกว่าถ้ามันแพ้ไฟต์เมื่อวานไฟต์แรกมันจะผูกคอตายเนี่ยก็ว่ามันได้ผูกแล้วแหละเพราะมันแพ้ไง
พี่ก็บอกมันอัดคลิปให้ดูด้วยแล้วกันพี่
อีอ่ะ
ไอ้กูขอร้องละเดี๋ยวมันผีข้างบ้านกู
มันอ่านได้แล้วใครจะส่งให้มึงอ่ะฟ้ามันตาย
ไอ้อยู่ห้องข้างกูเลยใช่ไหม
ก็บอกให้มันไลฟ์สดดิ
พี่ฟ้ายังเห็น
พี่ก็ไปถ่ายคลิปให้น้องมันก็ได้พี่ก็อยู่ห้องใกล้กันไม่ใช่เหรอ
ไม่ประเด็นคือไอ้เหี้ยตอนกลางวันกูได้ยิน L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  อ่ะ
เฮ้ยนี่เขาคุยหรือว่าประชุมกันวะหรือว่าอะไรวะเนี่ยเขาคุยกันที่ไหนวะเนี่ย
เอ้า
อาร์ตแม่งร้ายว่ะ
แล้วพี่อาร์ตออกทำไมอ่ะ
แจ็คกี้9คาทัปปี้แจ็คกี้9คาทัปปี้
ใช่เหรอไอ้เต็งก็ออกไปเป็นตำรวจ
มันพักพี่ติดพี่อาร์ตก็ติดงาน
เคลียร์ดิมัน
มีแต่เฮี้ยนี่แหละไม่ติดมีแต่เฮี้ยติดสล็อตอยู่คนเดียวในเฮี้ยน่ะเฮี้ยสายฟ้า
ริ้วริ้ว
อยากมาท่านี้บ้างอะ
อัลเฟมเบสเหรอ เขาอะเป็นเพื่อนของโดเรมอน
ว่าเขาคุยกันเรื่องอะไรวะ
เป็นเพื่อนรักของ
คุยนานขนาดเนี้ย
เว้ยบักเฟมเบสอะ
ล่ำ
เขากำลังคิดอยู่ว่าจะกลับไปตี SMD หรือว่า Diamond Head ดีเมื่อวานที่ทำกับเขาอะ
ริ้วริ้วเนี่ยทำริ้วริ้ว
ริ้วริ้ว
ริ้วริ้ว
แล้วเราท่านั้นมาหน่อยท่าแบบนี้สัก
ตาม
อีหมดเมสัต
เอาหาตีสักแก๊งหนึ่งเอาโปรเทคอีกสัก7 วันดีกว่าไหมหาปั่นประสาทคนดีกว่าไหม
น่าจะซื้อโปรเทคได้พี่ซื้อโปรเทควันละ
เออ
M
ถามกลัวไม่กลัวแต่เราปั่นประสาทไง
เขาคุยกันแบบเหมือนประชุมใหญ่อะเอาง่ายๆพี่เขาคุยกันไม่เกรงใจคนรอเลยอะพี่
อะไรนะ เลขอะไร
ตีแก๊งบีบีป่ะล่ะ หญิงล้วนด้วยพี่ช่วงนี้หญิงล้วนกำลังมาแรงด้วย
เอาชุดสีอะไรอะพี่
น่าสีแดงวะ
อยากกดนอนนะ
เอางี้ถ้าสมมติว่า SMD ตีนมผงเราก็ตี BB แล้วกันไหนๆก็ตีผู้หญิง
เราไปกันเถอะเพื่อนไป
ไปเราไปกันเถอะ
เรื่องอะไรก็ จะทำอะไรพี่
เอ้า
ไปเลยอ่ะ อันนี้ครอบครัวเดิมพันไปเนี่ยแต่กุลลี่อ่ะ
อ้าวเสือไฟชนะนะพี่มีให้เห็นนะ
แต่ไฟเมื่อกี้ไม่รู้ชนะหรือแพ้นะไม่ดูเลย
ไฟเย็นมันโดนอยู่แล้วพี่มาไม่ครบหรอกไฟเย็นอะเหมือนเราอะ
เออโดนตัวหลุดด้วย
เหมือนเหล้า เคยไม่เคยเลย
แต่ชนะกากีนังรอบเดียวนะที่ไฟตอนเย็นชนะ เหมือนกากีนัง
เราเป็นสไตล์นี่ไงพี่แบบไอ้
ปีศาจใช่ไหม
ไปแยกเออนั่นแบบตัวหลุดอะไรอย่างเงี้ยมันเล่นยากกว่านะฮะวันนี้
แต่ถ้าเป็นกูเป็นสาวผมกูก็ไล่เก็บตัวหลุดดีกว่านะแต่ว่าไม่หลุดเลยไง
สวยไป
ถอดรองเท้าถอดรองเท้า
ปืนเรามีเกินครึ่งแก๊งอ่ะ
พี่เขาคุยมากี่นาทีกี่นาทีแล้ว
10 กว่านาทีละนี่ไอตัวทิกใหม่เยี่ยโปโลนะ <laughs> ทิกใหม่ ทิกใหม่ไปเล่นอยู่ในตู้อะ
อยู่หลังโต๊ะอ่ะ
น่าจะขำอยู่อ่ะไอ้กูดูทรงอะ
เขาคุยหรือเขารอใครไว้นั่นอ่ะ
น่าจะ ไม่มันแค่ตกลงว่าจะจ่ายหรือไม่จ่ายพี่คุยอะไรขนาดนั้นนะ
ไปฟังบ้านรับไปยูให้เขาตีกัน
ฟังได้พี่ฟังได้ปะ
ได้ไม่รู้ดิ
เขาไม่กล้าด่าหรอกมั้งผมว่า ไม่กล้าแหลมหรอก